คุณทราบหรือไม่ สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้อย่างไร ผลิตวัคซีนป้องกันไวรัสในกุ้งขึ้นเป็นครั้งแรกของประเทศ เพิ่มอัตราการขยายพันธุ์ลูกวัวจากปีละหนึ่งตัว เพิ่มเป็นปีละมากกว่า สิบ ตัว คิดค้นมันสำปะหลังพันธุ์ใหม่ของโลกที่สมบูรณ์และมีคุณภาพมากกว่าเดิม นวัตกรรมเหล่านี้เริ่มต้นมาจากสิ่งเล็กๆที่คุณไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าได้ เราเรียกมันว่าชีวโมเลกุล
ชีวโมเลกุลก็จะเป็นโมเลกุลที่เป็นกลไกการทำงานของสิ่งมีชีวิตนะครับ ถ้าเปรียบเทียบให้มองเห็นภาพง่ายๆ ร่างกายของเราก็ประกอบด้วยอวัยวะต่างๆนะครับ หัวใจตับไตนะครับ แต่ละอวัยวะต่างๆ ก็จะมีเซลล์จำนวนมากมาย ภายในเซลล์เนี่ยเซลล์ทำงานได้ก็จะต้องมีกลไก เล็กๆนะครับที่เป็นเหมือนกับฟันเฟืองของเครื่องจักรที่อยู่ในเซลล์ที่ทำให้เซลล์ทำงานได้ กลไกเหล่านี้คือโมเลกุลนะครับ เป็นโมเลกุลที่เรียกว่าชีวโมเลกุลครับ
ชีวโมเลกุลถือได้ว่าเป็นองค์ประกอบพื้นฐานที่สำคัญและจำเป็นมากต่อการดำรงชีพของสิ่งมีชีวิต ในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง สถาบันชีววิทยาศาสตร์โมเลกุล มหาวิทยาลัยมหิดล ได้ถูกก่อตั้งขึ้นเพื่อสนับสนุนภารกิจทางการวิจัยด้านชีววิทยาศาสตร์ระดับโมเลกุล อีกทั้งยังมีการจัดการเรียนการสอนในระดับบัณฑิตศึกษาอีกด้วย
การศึกษาชีวโมเลกุลนะครับ ชีวโมเลกุลในที่นี้เนี่ย เรามักจะหมายถึง ดี เอ็น เอ อาร์ เอ็น เอ หรือไม่ก็โปรตีนนะครับ เป็นส่วนใหญ่เป็นหลัก โมเลกุลเหล่านี้เป็นโมเลกุลขนาดใหญ่ ซึ่งมี โครงสร้างส่วนย่อยๆ แล้วก็การเรียงตัวของมันของมันมีความหมายกับการทำงาน เพราะนี้เราเรารู้โครงสร้างการเรียงตัวของมัน เราก็จะเข้าใจการทำงานของมันนะครับ ทีนี้การทำงานของมันเนี่ย มีความสำคัญ เพราะว่าบางครั้งการทำงานที่ผิดปกติก็นำไปสู่โรคต่างๆ เราก็อยากจะทำความเข้าใจว่าโรคต่างๆเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับ นอกจากนี้เนี่ยเรายังสามารถใช้โมเลกุลเหล่านี้มาทำประโยชน์ต่างๆได้ด้วยนะครับ ในเรื่องของการทางการแพทย์นะครับ การพัฒนาวัคซีน การ ศึกษาหรือพยายามหาวิธีวินิจฉัยหรือรักษาโรคที่เกี่ยวข้องกับความผิดปกติของการทำงานในระดับโมเลกุล แล้วก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรด้วยวิธีการต่างๆนะครับที่ใช้ ไบโอเทคโนโลยี
สิ่งสำคัญของงานวิจัยนั่นก็คือ การได้นำงานวิจัยมาใช้ประโยชน์ได้จริง และแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในสังคม และในวันนี้เราจะตามไปดูกันว่า ความรู้ด้านชีวโมเลกุลนี้ สามารถช่วยแก้ไขปัญหาอะไรได้บ้าง
วัวนมเนี่ยก็ถือว่าเป็นสัตว์เศรษฐกิจที่สำคัญระดับต้นๆของประเทศไทยนะครับ และที่สำคัญก็คืออาชีพเลี้ยงโคนมเนี่ยก็เป็นอาชีพพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยนะครับ แต่ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับปัญหาของการ ขยายพันธุ์โคนมเนี่ย เนื่องจากว่าวัวนมที่ ให้ผลผลิตสูงๆเนี่ยนะครับถ้าเราปล่อยให้ ผลิตโดย การผสมเทียมเนี่ยเราก็จะได้ปีหนึ่งเนี่ยตัวหนึ่งนะครับปัจจุบันเนี่ยนะครับก็มีความก้าวหน้ามากเรา สามารถที่จะพัฒนาเทคโนโลยีเรื่องของการเจาะเก็บเซลล์ไข่เพื่อมาผลิตตัวอ่อนที่เราเรียกว่า โอ พี ยู ไอ วี เอฟ ซึ่งก็คือการเจาะเก็บเซลล์ไข่จากแม่โคที่ มี พันธุกรรมดีให้ผลผลิตสูงนะครับแล้วก็เอาไปผลิตตัวอ่อนในห้องปฏิบัติการด้วยเทคโนโลยีที่เราวิจัยมาเนี่ยสามารถที่จะให้ลูกได้มากกว่า สิบ ตัวหรืออาจจะถึง ห้าสิบ ตัวต่อปีได้นะครับ
จากงานวิจัยในห้องแลบเล็กๆ ภายในมหาวิทยาลัยมหิดล ได้ถูกนำมาถ่ายทอดสู่ภายนอก โดยการนำเอาเทคโนโลยี โอ พี ยู ไอ วี เอฟ มาทดลองใช้จริง เพื่อผลิตเป็นวัวหลอดแก้ว ที่ฟาร์มโชคชัย จังหวัดนครราชสีมา
นี่ก็เป็น ขั้นตอนของการเจาะเก็บเซลล์ไข่ด้วยเทคนิค โอ พี ยู นะครับหรือภาษาอังกฤษไว้เรียกว่า Ovum Pick Up ซึ่งก็จะเป็นขั้นตอนที่เราจะ เก็บไข่จากแม่โค นะครับซึ่งแม่โคเนี่ยเราจะต้องคัดเลือกแม่โคที่มีลักษณะดีถ้าเป็นวัวนมก็คือเป็นวัวนมที่ให้น้ำนมเยอะนะครับ เพื่อที่จะมาเจาะไข่ตอนนี้ก็ใช้มือข้างหนึ่งนี่นะครับล้วงผ่านทวารหนักของโคเพื่อที่จะไปตรวจรังไข่แล้วก็จะมีโพรบนะครับโพรบที่จะต่อกับเครื่องอัลตราซาวด์เราจะเห็นภาพภายในของโคเนี่ยผ่านเครื่องอัลตราซาวด์นะครับ ภาพที่เห็นนี้ก็เป็นรังไข่นะครับรังไข่ของแม่โคนะครับเนี่ยครับจุดดำๆเนี่ยนะครับก็จะเป็น ฟอลลิเคิลฟอลลิเคิลก็จะมีเซลล์ไข่อยู่ข้างในนะครับ เราก็จะใส่เข็มเข้าไปแล้วก็ ดูดไข่ออกมา สังเกตว่าในสายเนี่ยนะครับก็จะมี น้ำยานะครับที่เราเจาะนะครับจาก แม่โคนะครับ เซลล์ไข่ก็จะไหลมาอยู่ที่หลอดสำหรับเก็บเซลล์ไข่นะครับ ครั้งหนึ่งเนี่ยเราสามารถที่จะเจาะไข่ได้ตั้งแต่ ห้าหก ใบจนถึง สี่สิบห้าสิบ ใบนะครับ ขึ้นอยู่กับปริมาณจำนวนฟอลลิเคิลที่เราสามารถที่จะมองเห็นนะครับแล้วก็โดยเฉลี่ยเราจะเจาะได้อยู่ที่ประมาณ มากกว่า สิบ ใบขึ้นไปนะครับ
เซลล์ไข่ที่ถูกเจาะเก็บมาจากแม่วัวแล้ว ก็จะถูกนำมายังห้องปฏิบัติการที่ปลอดเชื้อโรค เพื่อผลิตเป็นตัวอ่อนของวัวหลอดแก้วต่อไป
อันนี้ก็เป็น กระบวนการที่จะหาไข่ที่เจาะได้นะครับก็จะไข่ก็จะอยู่ในน้ำยานะครับ น้ำยานี้ก็จะช่วยรักษาทำให้ไข่เนี่ยมันยังมีชีวิตอยู่เนื่องจากว่าไข่ที่เราเจาะมาเนี่ยมันก็อาจจะมีการปนเปื้อนเซลล์ชนิดอื่นๆนะครับหรืออาจจะมีเลือดปนบ้างเนี่ยเราก็จะต้องมีการกรองโดยใช้ไนลอนเม็ดหรือผ้าไนลอนนะครับช่วยกรองเอาเลือดเอาอะไรออกไปนะครับพวกน้ำยานะครับที่เราใช้ในการรักษาไข่เนี่ยก็จะหล่นลงไปในหลอดส่วนเซลล์ไข่เนี่ยก็จะอยู่ด้านบนแต่มองด้วยตาเปล่าไม่เห็นนะครับเพราะมันขนาดเล็กมาก ต้องมองด้วยใต้กล้องนะครับตอนนี้นักวิจัยของเราก็กำลัง หาเซลล์ไข่นะครับซึ่งเจาะมาได้นะครับซึ่งเราก็จะเห็นเซลล์ไข่นะครับซึ่งก็จะมีลักษณะกลมๆนะครับแล้วก็จะมีเซลล์ห่อหุ้มไข่ที่มีคุณภาพดีก็จะมีเซลล์ที่เราเรียกว่า cumulus cell เนี่ยนะครับห่อหุ้มแล้วก็ไซโตพลาซึมก็จะสม่ำเสมอ
หลังจากคัดเลือกไข่ที่มีคุณภาพดีได้แล้ว ไข่ที่เจาะเก็บได้นั้นยังอยู่ในระยะเซลล์ไข่อ่อน ซึ่งยังไม่พร้อมที่จะปฏิสนธิ จึงต้องนำเซลล์ไข่อ่อนไปเพาะเลี้ยงในน้ำยา เพื่อเร่งการเจริญเติบโต โดยเลี้ยงในตู้อบที่จำลองอุณหภูมิเหมือนกับในร่างกายของแม่วัว ต่ออีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อให้ไข่อยู่ในระยะพร้อมปฏิสนธิ หรือเรียกว่าระยะเมทาเฟส ทู
ที่เห็นทั้งหมดเนี่ยนะครับก็เป็นถังไนโตรเจนเหลวใช้สำหรับเก็บพวกน้ำเชื้อแช่แข็งและก็เก็บตัวอ่อนแช่แข็งด้วยในขั้นตอนการทำตัวอ่อนโคหลอดแก้วเนี่ยเจ้าหน้าที่เราก็จะเอาน้ำเชื้อแช่แข็งที่เก็บไว้ที่อุณหภูมิลบหนึ่งร้อยเก้าสิบหกองศา มาละลายในน้ำอุ่นที่สามสิบเจ็ดองศาเพื่อที่จะเอาไปปฏิสนธิกับเซลล์ไข่ที่เราเลี้ยงไว้นะครับ อสุจิที่อยู่ในหลอดนี่ก็มีประมาณ ยี่สิบ ล้านตัวนะครับ มันก็จะมีทั้งตัวที่อ่อนแอตัวที่แข็งแรงแล้วก็อาจจะมีตายบ้างนะครับ แต่ว่าการไปปฏิสนธิเราต้องคัดเลือกตัวที่แข็งแรง ตอนนี้นักวิจัยก็กำลังดูด น้ำเชื้อนะครับ เพื่อที่จะ ไปผ่านกระบวนการคัดเลือกน้ำเชื้อที่แข็งแรงนะครับ ซึ่งเราเรียกว่า swim up น้ำเชื้อเนี่ยจะอยู่ที่ก้นหลอด เพราะฉะนั้นอสุจิที่แข็งแรงเนี่ยก็จะว่ายขึ้นมาบนส่วนบนของน้ำยา เราถึงเรียกว่า swim up ตัวที่ตายหรือที่ไม่แข็งแรงเนี่ยก็จะอยู่ที่ก้นหลอด
อสุจิที่แข็งแรงจะถูกดูดเพื่อมาทำการปฏิสนธิกับไข่ที่สุกแล้ว โดยเข้าตู้อบอีก สิบแปดถึงยี่สิบ ชั่วโมง แล้วนำเซลล์ไข่ไปเพาะเป็นตัวอ่อนอีก เจ็ด วัน จนเข้าสู่ระยะที่เรียกว่าตัวอ่อนระยะบลาสโตซิส ซึ่งเป็นระยะที่ตัวอ่อนสมบูรณ์ และพร้อมที่จะฝังตัวในมดลูกของแม่วัว
ครับสำหรับตัวอ่อนที่เราเพาะเลี้ยงไว้นะครับเจ็ดวันมันก็จะพัฒนามาถึงระยะ ที่จะย้ายฝากให้แม่โคตัวรับได้นะครับเราก็จะบรรจุตัวอ่อนในหลอดนะครับเพื่อที่จะนำมาย้ายฝากตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็กำลังตรวจเช็คแม่โคตัวรับนะครับซึ่งแม่โคตัวรับเนี่ยก็จะผ่านการเป็นสัตว์มาแล้วเจ็ดวันนะครับแล้วก็พร้อมที่จะรับการฝังตัวนะครับกระบวนการที่เราทำเนี่ยครับก็เลียนแบบธรรมชาติ คือในธรรมชาติเนี่ย ตัวอ่อนที่ปฏิสนธิแล้วเนี่ยก็จะเดินทางมาที่มดลูกใช้เวลาประมาณเจ็ดวันนะครับแต่ตัวอ่อนที่เราผลิตในห้องทดลองเนี่ย นะครับก็จะเป็นตัวอ่อนระยะเดียวกับที่มันเดินทางมาแต่ว่าเราก็ ฝากเข้าไปที่มดลูกเพื่อให้ ตัวอ่อนสามารถที่จะฝังตัวได้นะครับตอนนี้ก็สอดเขาเรียกว่า อี ที กันนะครับเข้าไปในช่องคลอดของแม่โคตัวรับเพื่อที่จะส่งตัวอ่อนเนี่ยเข้าไปที่มดลูก แล้วก็ฝังตัวนะครับ หลังจากที่เราฝากตัวอ่อนให้กับแม่โคตัวรับนะครับเราก็จะปล่อยแม่โคไปใช้ชีวิตตามปกตินะครับอันนี้หลังจากนั้น สี่สิบห้า วันเนี่ยเราก็จะนำแม่โคตัวรับเนี่ยมาตรวจการตั้งท้องนะครับถ้าตัวไหนท้องเนี่ย เราก็จะให้การตั้งท้องเนี่ยดำเนินต่อจนถึงครบเก้าเดือนก็จะคลอดลูกออกมานะครับ ถ้าตัวไหนที่ไม่ท้องเราก็จะนำตัวอ่อนมาฝากให้กับแม่โคตัวรับนั้นใหม่นะครับเมื่อปีที่แล้วเราก็ได้ย้ายฝากตัวอ่อนให้แม่โคตัวรับเนี่ยนะครับ ตอนนี้มีลูกโคที่เกิดทั้งหมดแล้วเนี่ยเกือบสามสิบตัวนะครับแล้วก็มีแม่โคพันธุ์ดีบางตัวเนี่ย ให้ลูกเนี่ยนับสิบตัวนะครับซึ่งก็แสดงว่าเทคโนโลยีที่เรา ใช้เนี่ยได้ผลจริง
มันสำปะหลังเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญของไทย โดยสามารถสร้างรายได้คิดมูลค่ารวมประมาณ หกหมื่นหกพัน ล้านบาทต่อปี ในขณะที่พื้นที่ที่ปลูกมีจำนวนจำกัด ส่งผลให้ไม่เพียงพอกับความต้องการของตลาด เรามาดูกันว่าชีวโมเลกุลจะช่วยแก้ไขปัญหานี้ได้อย่างไร
ที่นี่คือศูนย์วิจัยพืชไร่ระยองนะคะ ก็จะเป็นสถานที่ที่เราทำงานวิจัยเกี่ยวกับมันสำปะหลังทั้งหมดในระยะเวลา เจ็ดแปด ปีที่ผ่านมานะคะ ศูนย์นี้เราก็จะเป็นแปลงวิจัย เพราะธรรมชาติของมันสำปะหลังเนี่ยถ้าเราจะปลูกให้เหมือนจริงเนี่ยมันไม่สามารถปลูกใน กรีนเฮาส์ได้ เราต้องการแปลงวิจัยอย่างที่เราเห็นนะคะ ต้องแปลงใหญ่ๆในสภาพที่เหมือนกับธรรมชาติจริงๆที่เกษตรกรเขาปลูกกัน ในแต่ละปีเนี่ยเราก็จะปลูกสายพันธุ์ที่เราคิดว่าเป็นพันธุ์ที่ดีเนี่ยเพื่อทดสอบดูปริมาณผลผลิต ดูปริมาณแป้ง ดูลักษณะที่เหมาะสมเป็นพันธุ์ที่ดี สำหรับแปลงนี้นะคะก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของต้นมันสำปะหลัง ที่เราเห็นอยู่เป็นท่อนเล็กๆเหล่านี้เนี่ยค่ะก็คือลำต้นของมันสำปะหลัง ใช้เป็นท่อนพันธุ์จะเห็นได้ว่าเริ่มต้นจากจุดเล็กๆที่เป็นลำใหม่ อนาคตเขาก็จะเป็นต้นใหญ่มีผลผลิตรากให้เกษตรกรเก็บเกี่ยว มันสำปะหลังเนี่ยสามารถปลูกได้ทั่วทั่วทั้งประเทศก็ว่าได้ ในทุกลักษณะดินแต่จริงๆแล้วเขาชอบดินที่ค่อนข้างแห้ง ไม่เป็นที่ลุ่มเพราะเขาไม่ชอบน้ำ เพราะว่าถ้ามีน้ำขังเมื่อไหร่รากจะเน่าทันทีลองดูลักษณะดินที่เราเห็นเนี่ย แล้วลองลองจินตนาการดูสิคะว่าจะมีพืชกี่ชนิดที่สามารถที่จะ เจริญเติบโตให้ผลผลิตที่สูงได้เหมือนกับมันสำปะหลัง สำหรับแปลงนี้นะคะก็จะมีมันสำปะหลังที่มาจากหลากหลายประเทศอย่างเช่นตัวอย่างป้ายนี้นะคะที่เห็นป้ายรหัสนี้ก็คือเป็นมันสำปะหลังสายพันธุ์ที่มาจากประเทศเปรู M Manihot P E R คือเปรู ถัดมานะคะ ก็จะเป็นตัวอย่างสายพันธุ์มันสำปะหลังที่มาจากประเทศบราซิลดังนั้นมันจะมีหลากหลายประเทศมากประโยชน์ของการมีหลากหลายสายพันธุ์นี้ก็เพื่อที่เราต้องการพันธุกรรมที่มีความหลากหลายเพื่อใช้ในการคัดเลือกและก็พัฒนาสายพันธุ์ในอนาคต เพราะว่าแต่ละสายพันธุ์ที่มาจากแต่ละประเทศเนี่ยเขาจะมีลักษณะเด่นที่แตกต่างกัน การนำมาปลูกที่ประเทศไทยเราจะได้เห็นว่าเขามีลักษณะเด่นอะไรที่เราสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ค่ะ สำหรับแปลงนี้นะคะก็จะเป็นแปลงที่มีอายุประมาณหนึ่งปีแล้วก็พร้อมที่จะเก็บเกี่ยวความมหัศจรรย์ของมันสำปะหลังนะคะทั้งต้นเนี่ยใช้ประโยชน์ได้ทั้งหมดเลย เริ่มจากใบนะคะปกติแล้วใบของมันสำปะหลังเนี่ยก็จะใช้เป็นอาหารของสัตว์ได้ลำต้นนำไปใช้ในการเพาะปลูกในปีถัดไปก็เป็นท่อนพันธุ์นะคะแต่ส่วนที่สำคัญที่สุดของมันสำปะหลังเนี่ยไม่ใช่อยู่ที่ส่วนที่เหนือพื้นดินขึ้นมานะคะแต่จะเป็นส่วนที่อยู่ใต้ดิน นี่แหละค่ะหัวใจของมันสำปะหลัง อยู่ที่รากของมันนะคะ จะเห็นได้ว่าแต่ละต้นเนี่ยสามารถที่จะสร้างรากได้มากกว่าหนึ่งราก แต่ละรากก็จะมีขนาดเล็กใหญ่ต่างกันไปขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ ในรากมันสำปะหลังเนี่ย เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นองค์ประกอบของแป้งทั้งนั้น เนี่ยค่ะ เป็นมูลค่าหรือเป็นคุณค่าของมันสำปะหลัง ที่เกษตรกรเขาต้องการ ซึ่งนำมาใช้ในการอุตสาหกรรมต่างๆมากมาย รวมถึงเอทานอล ปกติแล้วเนี่ยมันสำปะหลังในธรรมชาติเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มได้ใหญ่ๆ ก็คือมันสำปะหลังชนิดขม แล้วก็มันสำปะหลังที่เรียกว่ามันหวานนะคะคำว่าขมกับหวานเนี่ยแตกต่างกันเนื่องมาจากปริมาณไซยาไนด์ที่มีอยู่ในมันสำปะหลังเอง พันธุ์รับประทานเนี่ยจะเป็นพันธุ์หวาน เช่น สายพันธุ์ห้านาทีหรือระยองสอง แต่สายพันธุ์ที่ปลูกเพื่อเข้าสู่อุตสาหกรรมเนี่ยจะเป็นพันธุ์ขม เช่นเกษตรศาสตร์ห้าสิบ ห้วยบง ซึ่งจะมีปริมาณแป้งสูง แล้วก็ไซยาไนด์ย่อมสูงไปด้วย
จากปัญหาความต้องการมันสำปะหลังเพิ่มขึ้น จึงได้มีงานวิจัยทางด้านชีวโมเลกุล เพื่อพัฒนาพันธุกรรม และเพิ่มผลผลิตของมันสำปะหลัง โดยมีการนำเอาเทคโนโลยีเครื่องหมายโมเลกุล หรือ Molecular Marker มาใช้ เพื่อช่วยลดระยะเวลาและงบประมาณในการพัฒนาสายพันธุ์มันสำปะหลัง ให้เหมาะสมและเพียงพอต่อความต้องการในท้องตลาด
สำหรับเทคนิคที่เรานำมาใช้ในการพัฒนาสายพันธุ์มันสำปะหลังนี้ เราก็เรียกว่าเทคนิคเครื่องหมายพันธุกรรมหรือ molecular marker นะคะ ถ้าถามว่า molecular marker คืออะไร ก็อยากจะให้จินตนาการถึงถนนหนึ่งเส้น ซึ่งในที่นี้ก็เปรียบเสมือนเส้นโครโมโซม แล้วก็มี marker หรือหลักกิโลเมตรปักอยู่ marker ที่ปักอยู่บนนี้ก็จะทำหน้าที่ในการเป็นตัวดัชนีบ่งชี้ถึงตำแหน่งของยีนที่เราสนใจ เรานำมาใช้ประโยชน์อะไรคำตอบก็คือ marker เหล่านี้จะเป็นเครื่องมือในการวิเคราะห์ว่า มันสำปะหลังต้นไหนมียีนที่เราสนใจอยู่หรือเปล่า เมื่อเราได้เครื่องมือซึ่งเป็น molecular marker มาแล้วเนี่ยข้อดีก็คือว่าเราไม่จำเป็นจะต้องรอให้ต้นมันสำปะหลังเนี่ยโตขึ้นมาหรือผ่านไปกระทั่งหนึ่งปีแล้วมาเก็บเกี่ยวแล้วมาดูผลผลิต ในกรณีที่เรามีเครื่องหมายหรือ molecular marker ที่สัมพันธ์กับปริมาณผลผลิต ทันทีที่เราได้เมล็ดมาเราเพาะเมล็ดได้ต้นอ่อนมาเด็ดใบเล็กๆเข้ามาเนี่ยแล้วเรามาตรวจวิเคราะห์ทางพันธุกรรมหรือ ดู ดี เอ็น เอ ของเขาเราก็จะทราบทันทีว่าต้นนั้นมียีนที่เกี่ยวข้องกับปริมาณผลผลิตหรือเปล่าด้วยความโดดเด่นด้วยประสิทธิภาพตรงนี้ทำให้กระบวนการพัฒนาสายพันธุ์มันสำปะหลังเนี่ยสามารถดำเนินไปอย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพที่สำคัญก็คือประหยัดคุ้มค่าต่อการลงทุนค่ะ สำหรับโครงการเราเนี่ยเริ่มต้นเราได้ทำการคัดเลือกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็คือห้วยบง หกสิบ และ ห้า นาที เนื่องจากสองสายพันธุ์เนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนทั้งในเรื่องของปริมาณแป้งผลผลิตและไซยาไนด์ โดยห้วยบง หกสิบ เนี่ยจะมีปริมาณแป้งผลผลิตและไซยาไนด์ที่สูงต่างจาก ห้า นาที ในกรณีที่เราทดสอบทั้งพ่อแม่พันธุ์และในลูกผสมทั้งหมดแล้ว เราจะเห็นได้ว่าแต่ละ marker เนี่ยให้ลักษณะ พันธุกรรมที่แตกต่างกันไป เมื่อทำการวิเคราะห์ข้อมูลจะทำให้เราทราบทันทีว่า มี marker ตัวไหนบ้างที่สัมพันธ์กับลักษณะที่เราอยากจะทำการศึกษา เช่น ปริมาณผลผลิต หลังจากที่เราทำการศึกษา พัฒนา molecular marker ต่างๆขึ้นมาแล้ว ท้ายที่สุดเราก็ได้มันสำปะหลังสายพันธุ์ใหม่ ซึ่งมีปริมาณแป้ง ปริมาณ ผลผลิตที่สูง และเราหวังว่าในอนาคตสายพันธุ์นี้ก็จะเป็นสายพันธุ์ทางเลือกให้กับเกษตรกรต่อไปค่ะ
เป็นเวลากว่า สาม ปี ในการประยุกต์ใช้เทคโนโลยี Molecular Marker เพื่อพัฒนามันสำปะหลัง จนในที่สุดก็ได้มันสำปะหลังสายพันธุ์ใหม่ นั่นก็คือมันสำปะหลังพันธุ์พิรุณหนึ่ง ซึ่งมีข้อดีแตกต่างจากมันสำปะหลังสายพันธุ์อื่น คือ เจริญเติบโตเร็ว ลักษณะลำต้นสวย มีภูมิต้านทานโรค ที่สำคัญยังมีปริมาณแป้งเพิ่มมากขึ้นอีกด้วย
อันนี้ก็จะเป็นสายพันธุ์ที่เราเคยปลูกก่อนหน้านี้ใช่ไหมคะก็จะมีเกษตรศาสตร์
ครับ พัน
ห้าสิบ
ห้าศูนย์แล้วก็ระยองสิบเอ็ดอันนี้ระยองเจ็ด
ค่ะ ก็นี่คือผลผลิตที่อายุ
ครับ
สิบเอ็ด เดือน
เท่ากันนี่คือสายพันธุ์ใหม่ ปลูกวันเดียวกัน
ชัดเจน ปลูกพร้อมกัน
พร้อมกันพร้อมกันในแปลงเดียวกัน
นอกเหนือไปจากที่เราเห็นผลผลิตที่แตกต่างแล้วเนี่ย ข้อดี ของสายพันธุ์ใหม่นี้เป็นยังไงอีกคะ
คือจะมีก้านทรงก้านมาเหมือนมันเป็นหลดอะ ถ้าปลูกตื้นมันก็จะไม่ล้มแล้วก็จะทรง
อ๋อ
พอเจอดินดีแล้วหัวก็จะใหญ่
ค่ะ
ครับมองได้ชัด
อืม และอย่างก้าน ก้านที่รากตรงนี้เนี่ย มันก็จะง่ายตอนที่เขา
น่าจะการสับ
ตัดไม่เกิดแผล
ครับ ครับไม่เกิดแผล
คือถ้าเทียบกับ
มันมันทั่วไป
พันธุ์ทั่วไปจะไม่มีเลย
ครับ
ไม่เวลาเราตัดเราก็จะตัดโดนหัวมัน
ครับ
เป็นแผลแล้วก็จะเน่าเร็ว
เป็นแผล อันนี้แค่อายุสิบเอ็ดเดือนสองวัน
ค่ะ ค่ะ
ก็น้ำหนักได้ถึงขนาดนี้แต่ผมจะมีถึงสิบห้าเดือน
ค่ะ
ให้ดู
สิบห้า เดือน ใหญ่ของจริงค่ะ ถ้าทางจะยกไม่ไหว
ครับนี่ครับ
นะคะ แล้วเราลองเปรียบเทียบไปว่าที่ สิบเอ็ด เดือน กับที่ สิบห้า เดือน แต่เดิมทีเดียวเนื่องจากว่าเรายังไม่มีเครื่องหมายพันธุกรรมที่ ช่วยใช้ในการคัดเลือกเนี่ย ก็เป็นการลองผิดลองถูกคัดเลือกจากแปลงก่อน เพราะฉะนั้นในอนาคตแล้วเนี่ยเครื่องหมายพันธุกรรมที่เรามีอยู่ในห้องแลบในปัจจุบันเนี่ยน่าจะเป็นอีกเครื่องมือหนึ่งที่สำคัญ และมีประโยชน์ในการพัฒนาและคัดเลือกสายพันธุ์มันสำปะหลังในอนาคตต่อไป โดยไม่ต้องผ่านกระบวนการ ที่จะต้อง ปลูกหลายๆพันเมล็ดเพื่อที่จะคัดเลือกสายพันธุ์ ซึ่งตรงนี้คือสิ่งที่เราคาดว่าในอนาคตเนี่ยเราสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้จริง
กุ้งถือได้ว่าเป็นสัตว์เศรษฐกิจที่สำคัญของประเทศไทย โดยมีมูลค่าการส่งออกเป็นอันดับหนึ่งของโลก แต่การเลี้ยงกุ้งในประเทศไทยนั้นยังประสบกับปัญหาหลายประการ นั่นก็คือ ปัญหาการติดเชื้อไวรัสในกุ้งทำให้กุ้งตายเป็นจำนวนมาก อีกทั้งยังมีการกระตุ้นแม่พันธุ์กุ้งในการวางไข่โดยการตัดตา ซึ่งเป็นวิธีการที่ทารุณ และอาจถูกนำขึ้นมาเป็นประเด็นในการกีดกันทางการค้าในอนาคตอีกด้วย
จากปัญหาในกุ้งนะครับก็คือปัญหาของการติดโรคไวรัส และก็การ กระตุ้นให้แม่พันธุ์กุ้งวางไข่นะครับทางกลุ่มวิจัยของเรานะครับก็ได้พัฒนาเทคโนโลยีนะครับเพื่อที่จะมาแก้ไขปัญหาเหล่านี้ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีในระดับโมเลกุลนะครับซึ่งเรียกว่าเทคโนโลยี อาร์ เอ็น เอ ไอ หรือ อาร์ เอ็น เอ Interference นะครับโดยที่เทคโนโลยี อาร์ เอ็น เอ ไอ เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นในเซลล์ในธรรมชาติอยู่แล้วนะครับเราสามารถที่จะใช้ อาร์ เอ็น เอ สายคู่นะครับเข้าไปเพื่อที่จะไปยับยั้งการแสดงออกของยีนอย่างจำเพาะทำให้ไม่มีการสร้างโปรตีนขึ้นมาจากยีนนั้นๆนะครับอย่างเช่นถ้าเราต้องการที่จะยับยั้งการจำลองตัวของไวรัสใช่ไหมครับเราก็สามารถจะสร้าง อาร์ เอ็น เอ สายคู่ที่มันมีความจำเพาะกับยีนของไวรัส ทำให้มันไม่สามารถจะสร้างโปรตีนของไวรัสออกมาได้ไวรัสก็จะไม่สามารถที่จะจำลองตัวภายในเซลล์ของกุ้งได้ กุ้งก็จะไม่ติดไวรัสนะครับหรืออย่างฮอร์โมนที่ยับยั้งการพัฒนารังไข่เราก็สามารถจะหา อาร์ เอ็น เอ สายคู่ที่มันมีความจำเพาะกับ ยีนของที่สร้างฮอร์โมนตัวนี้แล้วก็ฉีดให้กุ้งนะครับกุ้งก็จะไม่สามารถที่จะสร้างฮอร์โมนตัวนี้ขึ้นมาได้เราก็สามารถจะพัฒนารังไข่เกิดขึ้นและกุ้งสามารถจะวางไข่ได้ครับ
อาร์ เอ็น เอ ไอ คือกระบวนการป้องกันตัวเองในระดับเซลล์ในการควบคุมการแสดงออกของยีนจากสิ่งแปลกปลอมภายนอก ซึ่งเทคนิคนี้มีกลไกโดยเริ่มต้นจากใช้ อาร์ เอ็น เอ สายคู่ขนาดยาว จากนั้นจะมีโปรตีนมาตัดให้เป็น อาร์ เอ็น เอ สายคู่ขนาดสั้น หลังจากนั้นก็จะคลายออกเป็น อาร์ เอ็น เอ สายเดี่ยว แล้วเข้าทำลาย อาร์ เอ็น เอ เป้าหมาย หรือ อาร์ เอ็น เอ ไวรัสนั่นเอง
ขั้นตอนนี้นะครับก็จะเป็นขั้นตอนของการเตรียม อาร์ เอ็น เอ สายคู่นะครับโดยที่เราจะเริ่มจากเซลล์ของแบคทีเรียที่สามารถสร้าง อาร์ เอ็น เอ สายคู่ได้นะครับโดยเริ่มจากการเขี่ยเซลล์นะครับลงไปในอาหารเลี้ยงเชื้อชนิดเหลว หลังจากนั้นนะครับเราก็จะนำเอาเซลล์นี้ไปเลี้ยงที่อุณหภูมิ สามสิบเอ็ด องศาเซลเซียสเป็นเวลา หนึ่ง คืนนะครับเพื่อที่จะได้หัวเชื้อของเซลล์แบคทีเรียนะครับซึ่งก็จะมีลักษณะขุ่นๆแบบนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็จะนำหัวเชื้อของเซลล์แบคทีเรียนี้ลงไปในอาหารเลี้ยงเชื้อชนิดเหลวปริมาณมากๆนะครับ เพื่อที่จะนำไปเลี้ยงต่อให้ได้ปริมาณของเซลล์แบคทีเรียที่เราต้องการนะครับ
เมื่อได้หัวเชื้อตามที่ต้องการแล้ว ขั้นต่อไปจะนำหัวเชื้อมาสกัดให้เป็น อาร์ เอ็น เอ สายคู่ เริ่มต้นโดยการเติมสารละลายบัฟเฟอร์ หรือสารละลายควบคุมความเป็นกรดด่างลงไป เพื่อให้เซลล์มีการกระจายตัว จากนั้นเติมเอทานอลเพื่อให้ไปทำลายโครงสร้างของผนังเซลล์ นำไปปั่นเพื่อเก็บเซลล์ แล้วเทเอทานอลออก เติมน้ำเกลือลงไป อาร์ เอ็น เอ สายคู่ก็จะถูกปล่อยออกมา สามารถนำไปฉีดป้องกันไวรัสในกุ้งได้
หลังจากที่ได้ อาร์ เอ็น เอ ใส่คู่สำหรับการป้องกันโรคไวรัสแล้วนะครับเราก็จะมาทำการทดลองในห้องนี้นะครับซึ่งก็เป็นห้องทดลอง สำหรับกุ้งที่ติดไวรัสนะครับซึ่งเป็นห้องควบคุมอุณหภูมิเพราะว่าอุณหภูมิเนี่ยจะมีความสำคัญนะครับไม่ให้กุ้งเครียดแล้วก็เพราะว่ามันจะมีผลกับการติดโรคไวรัสนะครับในการทดลองนะครับเราก็จะแบ่งกุ้งเป็นสองกลุ่มกลุ่มแรกคือกลุ่มที่จะฉีดด้วยน้ำเกลือกับไวรัสนะครับกลุ่มที่สองเราก็จะฉีด อาร์ เอ็น เอ ใส่คู่กับไวรัส กลุ่มแรกนะครับคือกลุ่มควบคุมที่เราฉีดด้วยน้ำเกลือและไวรัสนะครับก็ลองมาดูว่าผ่านไปสามหรือสี่วันแล้วเนี่ยกุ้งในกลุ่มนี้ก็จะตายนะครับเพราะว่ามันจะติดโรคไวรัส ในขณะที่อีกกลุ่มหนึ่งซึ่งเราฉีด อาร์ เอ็น เอ ใส่คู่กับไวรัสนะครับเราจะเห็นว่ากุ้ง ในกลุ่มนี้เนี่ยยังเป็นปกตินะครับไม่ตายเพราะว่า อาร์ เอ็น เอ ใส่คู่ของเราสามารถจะเข้าไปป้องกันการติดโรคไวรัสในกุ้งได้นะครับในปัจจุบันนะครับเราก็สามารถจะใช้เทคโนโลยี อาร์ เอ็น เอ ไอ ในการป้องกันไวรัสในกุ้งได้หลายชนิดนะครับอย่างเช่นไวรัสที่ก่อให้เกิดโรครุนแรงเช่นไวรัสตัวแดงลงขาวนะครับไวรัสหัวเหลืองหรือว่าไวรัสที่อาจจะไม่ทำให้กุ้งถึงกับตายแต่ว่ากุ้งมันจะเจริญเติบโตช้านะครับอย่างเช่นไวรัส ที่เราเรียกว่า ไอ เอช เอ็น วี นะครับหรือว่าไวรัสแหลมสิงห์เป็นต้นครับ สำหรับงานวิจัยอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือการใช้ อาร์ เอ็น เอ ใส่คู่ในการกระตุ้นการวางไข่ในกุ้งนะครับในโรงเพาะกุ้งเนี่ยนะครับเขาก็จะตัดตากุ้งเพื่อกระตุ้นการวางไข่นะครับโดยการใช้ครีมใหญ่ๆนะครับเผาไฟให้ร้อนแล้วก็คีบไปที่ก้านตาของกุ้งสาเหตุที่ต้องทำอย่างนั้นก็เพื่อเป็นการทำลายปมประสาทในก้านตากุ้งซึ่งเป็นแหล่งที่สร้างฮอร์โมนที่จะไปยับยั้งการพัฒนารังไข่นะครับจากภาพที่เห็นนะครับในการตัดตาเนี่ยก็จะเป็นวิธีการซึ่งหลายคนก็รู้สึกว่ามันเป็นการทารุณนะครับแล้วก็การตัดตาเนี่ยนอกจากกระตุ้นให้แม่พันธุ์กุ้งวางไข่ได้แล้วมันยังทำให้ กุ้งเนี่ยอ่อนแอนะครับเนื่องจากว่าในก้านตากุ้งนั้นมันสร้างฮอร์โมนหลายชนิดไม่ใช่ฮอร์โมนที่ยับยั้งการพัฒนารังไข่เพียงอย่างเดียวนะครับเพราะฉะนั้นแม่พันธุ์กุ้งที่ถูกตัดตาเนี่ยมันก็จะสูญเสียสมดุลของฮอร์โมนภายในร่างกายนะครับทำให้เราไม่สามารถจะนำแม่พันธุ์กุ้งนั้นกลับมาใช้ได้อีกนะครับคือตัดตาได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้นนี่ก็จะแสดงให้เห็นถึงก้านตากุ้งนะครับที่เราตัดมาแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะทำการผ่าก้านตากุ้งเพื่อให้เห็นว่าข้างในนั้นไม่มีปมประสาทที่สร้างฮอร์โมนนะครับคือบริเวณที่เป็นปมอยู่ บนก้านตาสีขาวๆตรงนั้นนะครับบริเวณที่เป็นปมประสาทที่สร้างฮอร์โมนที่ยับยั้งการพัฒนารังไข่นะครับก็จะอยู่ตรงบริเวณที่เราเห็นเป็นกลมๆตรงนั้นนะครับ ผลของการกระตุ้นการวางไข่ในแม่พันธุ์กุ้งด้วยการใช้ อาร์ เอ็น เอ ใส่คู่นะครับอันนี้จะเป็นกราฟที่แสดงให้เห็นถึงการพัฒนารังไข่ของกุ้ง ในระยะต่างๆจนกระทั่งถึงกุ้งที่สามารถวางไข่ได้นะครับจะเห็นว่าในกุ้งที่ตัดตานะครับจะมีกุ้งที่สามารถวางไข่ได้สูงถึง เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่กุ้งที่เราฉีด อาร์ เอ็น เอ ใส่คู่เข้าไปโดยที่ไม่ได้ตัดตานะครับก็จะเห็นว่ามันก็สามารถที่จะวางไข่ได้สูงถึง หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นปริมาณที่ใกล้เคียงกับกุ้งที่ตัดตา จากผลการทดลองในระดับห้องปฏิบัติการนะครับจะเห็นว่าเราได้ผลที่ค่อนข้างจะดีนะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้ อาร์ เอ็น เอ ใส่คู่ในการป้องกันไวรัสหรือในการกระตุ้นการวางไข่ในแม่พันธุ์กุ้งนะครับแต่ว่าโดยทั้งหมดเนี่ยส่วนใหญ่เราใช้การฉีด อาร์ เอ็น เอ ใส่คู่เข้าไปในกุ้งนะครับซึ่งในระดับห้องปฏิบัติการเนี่ยเราใช้กุ้งจำนวนไม่เยอะมากแล้วก็สามารถที่จะฉีดได้แต่ถ้าเกิดจะนำเทคโนโลยีนี้ไปใช้ในฟาร์มกุ้งจริงเนี่ยนะครับในบ่อมันก็จะมีกุ้งเป็นเป็นแสนๆตัวนะครับมันก็จะเป็นไปไม่ได้ที่เราจะตามไปฉีดกุ้งเราก็จะต้องมีการพัฒนาต่อยอดความรู้ตรงนี้โดยการนำ อาร์ เอ็น เอ ใส่คู่ไปผสมกับอาหารนะครับเพื่อให้กุ้งกินแล้วก็ได้รับ อาร์ เอ็น เอ ใส่คู่นั้นไปนะครับในระหว่างที่กุ้งกินอาหาร ก็จะเป็นวิธีที่สามารถจะนำไปใช้ในฟาร์มได้สะดวกครับ
ความสำเร็จของนักวิจัยนะครับสำหรับตัวนักวิจัยเองเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ที่ผลงานวิจัยนะครับเป็นที่ยอมรับนะครับในวงวิชาการแต่สำหรับสถาบันสำหรับมหาวิทยาลัยสำหรับตัวผมเองเนี่ยผมคิดว่า ตามปณิธานของมหาวิทยาลัยนะครับปณิธานของมหาวิทยาลัยบอกว่าศึกษาที่สำคัญมิใช่อยู่ที่รู้ล้น แต่อยู่ที่รู้ใช้นำรู้ไปให้เกิดผลประโยชน์แก่ผู้คนและสังคมตามสมควรนะครับ ตามพระราชดำรัสนะครับเพราะฉะนั้นความสำเร็จของการวิจัยเนี่ยก็อยู่ที่การนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อสังคม